คุณรู้ไหม สิ่งที่คุณเชื่อจะสร้างโลกทั้งใบขึ้นมาให้คุณ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณอยากให้เป็น แต่คือสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นไปได้ในระดับจิตใต้สำนึก โลกที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ถูกสร้างจากโชค แต่มันถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่คุณเชื่อในระดับลึกที่สุด ดร. Joseph Murphy บอกว่า จิตใต้สำนึกจะพิสูจน์ทุกอย่างที่คุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าโลกนี้โหดร้าย คุณจะเห็นแต่ความโหดร้าย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อ โลกทั้งใบจะเริ่มเปลี่ยนตาม ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคลื่นพลังของคุณเปลี่ยน สิ่งที่คุณเชื่อเท่ากับสิ่งที่คุณเป็น และสิ่งที่คุณเป็นเท่ากับโลกที่คุณดึงดูดเข้ามา จงระวังว่าคุณเชื่ออะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนความเชื่อของคุณใหม่ พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ฉันเลือกเชื่อในพลังแห่งความเป็นไปได้ อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามเราไว้เพื่อรับข้อมูลดีๆทุกวัน